ที่องค์ดำคงเจที่คิดกูดคิดว่า
ครับ เราไปองค์ดำองค์ไหนกันเนี่ยองค์ใหม่องค์
ไปองค์ใหม่แล้วกัน
องค์ใหม่ดีกว่านะครับ
เออเพราะ
เงียบหน่อยครับ
เพราะว่าองค์เก่าเราไปมาแล้วนี่
ครับไปองค์ใหม่ครับ
องค์เก่าอีกเดินตามทุ่งนาอีก
เหยียบเหยียบนี่ครับระเบิด
เหยียบขี้ ระเบิดระวังหน่อยนะ
แต่องค์ใหม่ไม่มีครับองค์ใหม่เอารถเข้าไปจอดถึงที่ได้เลย
เหรอ เออ
อยู่หลังวัดไทยนานันทา
แล้วเขาไปค้นพบยังไงหรือยังไง
เขาไปลื้อกันยังไงไม่รู้ครับเราไปเจอแล้วก็วัดฮินดูล้อมปึ๊บเลยครับ
เหรอ
ครับแต่เขาก็ล้อมมานานแล้วเขาไม่เพิ่งจะไปเปิดเจอว่าเป็นหลวงพ่อองค์ดำเป็นคล้ายๆปางที่ แบบเป็นคล้ายๆมีเทวดาล้อมรอบอยู่ด้วยครับไม่ได้เป็นแบบเหมือนองค์นั้นนะครับ
มันสร้างขึ้นมาใหม่หรือมันแอบไปซ่อนไว้ได้ยังไง
ไม่ได้สร้างใหม่เลยครับเป็นรอยตัดเป็นพระเก่าตั้งนานแล้วครับเกษียณพระที่อยู่เป็นเทวดาข้างๆนะครับโดนตัดหมดเลยครับ
เหรอ เหรอ แล้วตกลงตอนนี้องค์เก่าหรือองค์ใหม่ตอนนี้ขังแน่ๆเลยไหมเนี่ยตอนนี้
เขาว่าองค์ใหม่ครับแต่คนคณะทัวร์ยังไม่ค่อยรู้ว่าองค์ใหม่อยู่ที่ไหนครับแล้วรถยังเข้าไม่ได้เลยครับ
นั่นน่ะสิ
รถเนี่ยเข้าได้กับรถเล็กไงครับเข้าได้แล้วรถพวกอินโนวาเข้าไม่ได้เพราะมันเป็นทางดินดำเนินนะครับ
เออ
มันต้องเอาซาฟารีลุยเข้าไป
แสดงว่าเพิ่งเคยเจอ
เพิ่งเจอครับ แต่มีวัดฮินดูล้อมอยู่รอบๆครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราเรียกลุงพราหมณ์ฮินดูมาแล้วเขาก็เปิดให้เราก็เข้าไป มีต้นถือกุญแจอยู่
มันเหมือนกับสร้างภาพพจน์ขึ้นมาให้มาใหม่เพื่อให้พวกฮินดูได้มีที่อยู่ที่กินยังไงอ่ะ เมื่อกันนั่งเกวียนเหรอต้องต้องเงินเหรอ ยี่สิบปีเนาะ
โอ้โหถ้าเกิดยี่สิบปีก่อนเนี่ยไม่ได้ดูไม่ได้เลยครับเมื่อห้าปีก่อนนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับแถวๆนี้ครับ
เออ
เพิ่งเสร็จสักไม่กี่ปีนั่นนะ
ได้ประมาณสามปีครับ
อืม
ดูสิ
เหยียบได้ขนาดนี้นะ จะค่อยพัฒนา India Incredible Incredible
อย่างว่าเงินเข้ามาในแบบได้มาจากสี่เนี่ยคือว่าได้มาจากสี่สังเวยทั้งนั้นนะครับสี่ที่เนี่ยครับเงินเข้าเยอะที่สุดในแบบ การท่องเที่ยวของรัฐพิหารเขาครับเขาก็ต้องพัฒนาตรงส่วนนี้เป็นเยอะอยู่แล้ว
มันทางสำคัญที่สุด การคมนาคมก็คือ ไปมา
จากนี้ไปกุสินาราทำสี่เลนแล้วนะครับจะเสร็จแล้วครับ
เหรอ
ครับผมเสร็จวิ่งสองเลนคู่หนึ่งนะครับอีกสองเลนฝั่งนู้นกำลังทำจะเสร็จแล้วครับ
โอ้ เออเก่ง สุดยอดเลยแขกมันทุกอดทนจากความไม่รู้จะรู้ทุกอย่าง
ความอดทนเยอะ จำได้จำได้จำได้เลยเขาเพิ่งจะมาครั้งแรก จำได้
โอ้เรามาเที่ยวคราวนี้มาเที่ยวแบบราชานะอ่านนะ <laughs> เที่ยวไฮโซมากเลย
เยอะเลย
ใช่ไหมอาจารย์ นั่งรถ วี ไอ พี ส่วนตัวเลยเนาะ หาที่ไหนได้เนี่ย
ไปทุกที่เลยเนาะ
เออ
มีแบบไกด์ด้วย
ไกลอย่างดีด้วย
ไกด์อย่างดี
เออทั้งขับรถด้วย หล่อแล้วยังไม่พอนะแถมรวยด้วยทำไง สโลแกนนั่นนิวนะจำไว้นะ ถึงผมไม่หล่อแต่ผมก็จนนะครับ
<laughs> ผมชอบไอ้นี่ไง หน้าตาไม่ไอ้หน้า
อ๋อ
หน้าตาอย่าง
เขาเรียกว่าอยากจะอกหักแต่อุปสรรคอยู่ที่หน้าตา
อยากจะเอาค่ะ
เอออยากจะหกหัก
แล้วภาษาอยู่ที่
เออ
เออเดี๋ยวผมจำไว้ให้พี่ดำพูดพี่ดำชอบ
หน้าตา
ก็
เมื่อคืนนี้จะบอกพี่ดำจำไม่ได้นั่งนึกตรงพี่อ่านตั้งนานว่าพูดว่าอะไร อยากจะหกหัก
แล้วโอ้ยท่านดำมันมันมันต้องมาถามอาตมาเรื่องพวกนี้
ครับแต่อุปสรรคอยู่ที่หน้าตา พี่ดำต้องเก็บไว้เยอะนะเพราะเดี๋ยวไปเล่นแบบแบบโยมๆให้ขำเนี่ยจะหลับจะหลับเนี่ยเดี๋ยวพี่ดำปลุก
มีเมลบ้างเดี๋ยวพี่ส่งให้
ได้ได้ได้
เยอะมาก
โอเคได้ forward นะ
โอ้วายเจ้าแม่ทุกทีเลยมึงก็ได้ รามรามสักเตเห เปิดบ้านมันเมื่อเห็นว่า
อะไรนะ
ที่บ้านสองสั้นมาเรื่อง
เขาบอกอะไรนะหัวใจพี่ไม่ใช่สไปซ์ที่มันจะรู้ใจและซาบซ่า
คนเราก็คิดได้
เออเก่งอ่ะพวกเนี้ย พี่เอก
มัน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 ต้องดูตลกบ่อยๆพวกนี้นะ ใช่ไหม
แต่บางทีมันคิด
มันต้องหา
ไม่ใช่ครับ
มาเองนะหลวงพี่
ตลกลำพูดู
ไอ้อย่างพวกหมาพวกอย่างเงี้ยมันไปคิดไปเอาที่ไหนมาเล่นนะไม่รู้ไอ้เท่งความคิดของมัน
งั้นไม่ คือถ้าอยากจะหามุกมากนะไปเอารายการบางรักซอยเก้า
แต่ถ้าเกิดนิ่งๆบางทีเจริญเนี่ย
แล้วจะเดินแกก็หัวเราะพูดคนเดียวหัวเราะคนเดียวนะ
พูดหัวเราะคนเดียว ยืน <laughs> พูดด้วยหัวเราะด้วยครับ
หัวเราะคนเดียว จะเดินงงอีก อะไรอีกวะ ก่อนว่า ลีลานี่ยังไม่ใช่
ไปถึงเมืองราชคฤห์แล้วนะเขาข้างหน้าเมืองราชคฤห์
นะ
ภูเขาล้อมรอบเลยครับ
ปัญจคีรีเลย
ปัญจคีรีภูเขาทั้งห้า เดี๋ยวดูมีกำแพงราชคฤห์ด้วยนะเหมือนกำแพงเมืองจีนนะ
อือฮึ
เขา มันจะมีเขาห้า
นี่เป็นเขาเมืองล้อมล้อมเมืองราชคฤห์ทั้งหมดเลย
มันมันคือมันอยู่มันอยู่ข้างใน
ครับ
ป้อมปราการ
เมืองราชคฤห์เคยเป็นเมืองที่เจริญมาก่อนครับ เป็นเมืองค้าขายเป็นเมืองเศรษฐกิจเลย
ที่ว่าข้ามราชคฤห์ไปคือเนปาลใช่ไหม
ข้ามไหนครับ
ผ่านราชคฤห์ไปเป็นเนปาล
อ๋อต้องวิ่งไปอีกครับต้องไปทางกุสินาราแล้วเลยไปอีกก็จะลุมพินีครับเนปาลแล้ว
ต่อเนื่องกันเลย
แต่ชอบที่ดินเขาอ่ะเรียบมาก
ตัน ที่นี่ภูเขาเป็นเขาเขาเป็นสีชมพูนะดินเขานะเห็นหินเขานะ
อืม
หินแดงสีชมพูนะมีประเทศเดียวนี้นะ ที่หินสีชมพูนะเขาจะบอกว่าสีชมพู
ต้องเป็นเขาลูกนี้แน่เลยที่เราเห็นบนเครื่องบินนะคะพี่ ภูเขาแบบ
โอ้ทางลาดใหญ่กว่าเดิมอีกกว้างกว่าเดิมนิดหน่อย
ที่นี่การศึกษาเขากำหนดเท่าไหร่คะเนี่ย
อะไรครับผม
การศึกษาเขากำหนดให้เรียนถึงปไหนอะคะ
อย่างน้อยคลาสสิบสองครับปหก
มหก แล้วทุกคนได้เรียนไหมอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเกิดคนมีตังค์เขาก็เรียนคนไม่มีตังค์เขาก็ไม่ได้เรียน แล้วแต่ฐานะที่บ้าน สาวัตถีพระเชตวัน เจ้าชายเอ็ด
นี่นี่กำแพงเมืองราชคฤห์
เขาสร้างกันเองเหรอคะเนี่ย
ไม่รู้ใครจะสร้างครับ
นี่มันก็เป็นพันๆปีมาแล้ว
เป็นมาตั้งกับนู่นนะครับ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปเป็นบางส่วน
โอ้
แล้วหินก็สวยเนาะ ว้าว
นู่นเห็นไหมเจดีย์ของญี่ปุ่นตั้งตุตะกร้าอยู่นู่น ญี่ปุ่นที่ไหนมาว่ามันไปสร้างก่อนเลยญี่ปุ่นมันเอากระเช้าขึ้นไปอย่างดีนะ
เขาก็ว่าคิดจะกูดอยู่บนนู้นหรือเปล่า
อยู่เนี่ยครับข้างๆกันนะครับ เป็นไงครับปูลาดยางหนาตึกแถวนี้